ถ้าคุณเพิ่มสิ่งนี้เข้าไปในการขายคุณทำให้คุณปิดการขายได้มากขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับ น้ำเสียงครับ หลายๆคนเนี่ยพอเวลาดูรุ่นพี่พูดเนี่ยคุณจะไปจำแต่คำพูด แต่คุณลืมดูวิธีการพูดครับ แต่ละน้ำเสียงเนี่ย ให้ผลไม่เหมือนกันนะครับ ผมอยากจะแยกคร่าวๆออกเป็นสามเสียงนะครับ เสียงแรกคุณเคยดู รายการผีไหมครับ พอเวลาเขาเล่าเรื่องผีเขาเล่าด้วยน้ำเสียงประมาณไหน เขาจะเล่ายังไงให้รู้สึกบิวครับ สองครับ คุณเคยเห็นเขาพากย์กีฬาไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นพากย์มวย หรือว่าถ้าเห็นชัดๆเลยเนี่ยพากย์เรือหางยาวครับ
พี่น้องจ๋าสามร้อยหกสิบห้าวันกับการรอคอยมาดูทางด้านของแชมป์เก่ายุทธการหน้ามา
เรือหางยาวครับ
ล่องน้ำหนึ่งล่องน้ำหนึ่งแชมป์เก่าแชมป์เก่าปีที่ผ่านมาเจอกับใครไม่เจอมาเจอเจ้าแบบมาดูทองของ
พอเวลาเขาจะแข่งกันนะครับ พวกเรือยาวพากย์ก็จะได้อีกน้ำเสียงหนึ่งครับสามครับ น้ำเสียงแบบ พี่อ้อยพี่ฉอดน้ำเสียงแบบตระกูลเห็นใจอะครับ เขาเห็นใจกัน เขาดูแล้วมันรู้สึกซึ้งกินใจ คุณครับลองนึกภาพดูนะครับ รายการผีรายการภาคกีฬา แล้วก็รายการพี่อ้อยพี่ฉอดรายการปรึกษาปัญหาชีวิตเนี่ยถ้าคุณเอาน้ำเสียงมาสลับกันเนี่ย คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าปรึกษาปัญหาชีวิตคุณเอาน้ำเสียงแบบภาคกีฬามา หรือภาคกีฬาคุณเอาน้ำเสียงแบบเล่าเรื่องผีมา หรือเล่าเรื่องผีคุณเอาน้ำเสียงแบบปรึกษาปัญหาชีวิตมา มันก็ไม่อินถูกไหมครับ ดังนั้น น้ำเสียงของคนที่พากย์ในแต่ละรายการเนี่ยเขาต้องดูวัตถุประสงค์ของตัวรายการนั้นเหมือนกันครับ เพราะเขารู้ว่าน้ำเสียงเนี่ยมีผลต่อคนดู มีผลต่อคนฟัง มีผลต่อการโน้มน้าว มีผลต่อความรู้สึก แล้วการขายก็เช่นเดียวกันครับ เพราะหน้าที่คุณคือโน้มน้าวความรู้สึกของเขาดังนั้นน้ำเสียงที่คุณนำเสนอออกไปเนี่ยต้องเป็นน้ำเสียงที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกอินไปตามกับประโยคที่พูด บางทีต้องพูดเร็วใช่ครับ บางทีต้องพูดช้า บางทีต้องพูดด้วยเสียง สุขุมและนุ่มลึกครับ เห็นไหมครับ น้ำเสียงที่แตกต่างกันมีผลทำให้ความรู้สึกแตกต่างกันครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ ส่งตรงถึงคุณทุกวัน ถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถแอดเลยที่ แอส ไอ Bank Supakit ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ แล้วส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีแล้วคุณจะไม่พลาดทุกบทเรียนการขายครับ